ยายกินแบนก่อนข้าวเอาดำเลยยาย ดำเที่ยเดียวเลย มื้อนี้อากาศทรงเย็นเย็นสวยแล้วยังนั่นอยู่ กินข้าวบัดเนี่ย ยายกินข้าวง่ายพุ่นน่ะ แกงปลากดแกงปลาเสี่ยม ทอดหมู ลาบจิบกะปู ผลไม้แล้วก็มีบักฮุ่งสุกผลผักเราเต็มพาข้าว ผักลวกก็มีบ่ลวกก็มีซ้อมผักบักถั่วบักเขือต้ม หุ่งสุกหุ่งสุกก็หวานในฮอลแลนด์พุ่นน่ะ แซ่บบ่ยาย ป่นปูก็แซ่บแซ่บลาบปูนั่นล่ะ เพิ่นเอาะแล้วเพิ่นก็มาใส่ข้าวคั่วหัวหอม แกงปลากดยายดา ลาบกะปูยายหวาน ทอดหมูก็มีพุ่น